จะพาเพื่อนๆมาดู shoplifter หรือคนขโมยของในร้านที่ประเทศออสเตรเลีย ดูตามข่าวที่ประเทศออสเตรเลีย บอกว่ามีพวก shoplifter เพิ่มขึ้นตั้ง 29% เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าต่างกับ shoplifter ที่อเมริกาอย่างไร คนขโมยของที่นี่จะประเภทซุกซ่อนเก็บของใส่กระเป๋า เก็บของซ่อนในเสื้อผ้า หรือก็มาช็อปเป็นตะกร้า แล้วก็เดินออกจากร้านไปโดยที่ไม่จ่ายเงิน นักข่าวรายงานบอกว่าทาง union ก็พยายามที่จะควบคุม แต่ยังมี shoplifter เพิ่มขึ้นมาก เพราะว่าเศรษฐกิจค่าครองชีพสูงขึ้น เจ้าของร้านคนนี้บอกว่า คนที่เข้ามาในร้านส่วนใหญ่จะขโมยพวกแอลกอฮอล์ grocery แต่ถ้าเราจับเขาได้เขาจะเริ่มวิ่งหนี ร้านนี้มีปัญหากับกระเทียมและขิง คนจะแอบใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไป ส่วนคนที่มีรสนิยมสูงหน่อยก็จอห์นนี่วอลเกอร์ค่ะ ร้านนี้มีวิธีแปลกๆ เขาบอกว่าฉันถ่ายรูปพวกคุณไว้หมดแล้ว มาครั้งต่อไปห้ามขโมย พนักงานสาวของร้านนี้เล่าว่า หลายครั้งที่เธอจับขโมยได้ แต่ดูแล้ว ดูสภาพแล้วไม่น่าจะเป็นขโมยเลย คนจะเดินเข้ามาในร้านแล้วหยิบของที่เขาอยากได้ แล้วก็เดินออกจากร้านไป โจรขโมยเพิ่มขึ้นทุกวัน ผู้หญิงคนนี้พยายามจะยัดถุงเท้าเข้าไปในกระเป๋า เอา walker มาใช้ให้เป็นประโยชน์ ใส่ของให้เต็ม เขาจะขโมยกันแทบทุกอย่าง มีหลายคนที่มีความกล้าที่จะมาขอเงินขอความช่วยเหลือ แต่เข้ามาขโมยของเธอรับไม่ได้ มีหลายร้านที่ใช้กล้องเข้าไปซ่อนไว้กับ product ต่างๆ เพื่อที่จะถ่ายรูปขโมยไว้ และก็มีวิวัฒนาการอีกใหม่ๆหลายอย่าง ที่จะทำให้
For reporting to police.
ช่วยจับขโมย มาดูวิธีของร้านนี้ เธอบอกว่าเห็นขโมย เธอถามว่าเธออยากได้ใช่ไหม อยากได้เอาไปเลยฟรีๆ ฉันไม่อยากให้เธอเป็นขโมย เราก็จะเห็นวิธีการจัดการกับขโมยต่างกันของแต่ละร้านในออสเตรเลีย เรามาดูร้านนี้ค่ะ manager จะเข้าไปตรวจค้นสองคนที่เป็นขโมย ขโมยก็โมโหเลย มีการต่อสู้ต่อยกันขึ้นมา วิธีการจัดการของร้านที่ออสเตรเลียกับ shoplifter กับที่อเมริกาจะต่างกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทางอเมริกาจะไม่มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น เพราะเขาปล่อยให้ shoplifter เอาของออกไปจากร้าน เสร็จแล้วตำรวจก็ไปตามจับกันทีหลัง อีกอย่างที่ต่างกันระหว่าง shoplifter อเมริกากับออสเตรเลีย อเมริกาจะมีลักเล็กขโมยน้อย และมาเป็นแก๊งใหญ่ๆ น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นขโมยประเทศไหน จริงๆ แล้วไม่ควรที่จะทำเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ